อยากจะลบเกมและแอปที่ผูกไว้กับ Facebook เพื่อความปลอดภัยนะครับ ให้ทำวิธีนี้เลย ก็เมื่อเรานะครับเข้ามาที่หน้า Facebook แล้ว ให้เรากดไปที่ขีด3ขีดนะครับ ตรงนี้เลย จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ จนสุดเลย และดูหัวข้อการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นกดการตั้งค่านะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ดูตรงหัวข้อการรักษาความปลอดภัยและเข้ามาที่หัวข้อย่อยที่เขียนว่าแอปและเว็บไซต์ตรงนี้เลย จากนั้นกดไปที่หัวข้อแอปที่เข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับ กดตรงแก้ไขตรงนี้นะครับ โอเค เราก็จะเห็นนะครับแอปหรือเกมที่เราผูกไว้กับ Facebook สำหรับวิธีการลบนั้นง่ายๆเลยให้เรานะครับ กดไปที่แอปหรือเกมที่เราต้องการลบนะครับ จากนั้นเราสามารถกดลบออกตรงนี้ได้เลยง่ายๆนะครับ และติ๊กไปที่ลบโพสต์รูปภาพและวิดีโอทั้งหมดนะครับ ติ๊กตรงนี้เลยช่องเล็กๆตรงนี้นะครับ จากนั้นกดลบออก ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการลบเกมหรือแอปที่ผูกไว้กับ Facebook จะลบกี่แอปหรือกี่เกมก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆต้องการเลย ตรงนี้ก็กดเรียบร้อยอีกหนึ่งทีเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นทริคง่ายๆเนาะเพื่อนๆน่าจะทำกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะนำทริคและเทคนิคดีๆนะครับมาสอนกันอยู่เป็นประจำเลย วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ